อะไรบ้าง มารีวิวนะครับ ตัว joint elbow joint ซึ่งเราที่เราดูโครงสร้างจะเห็นประกอบไปด้วยกระดูกอะไรบ้างครับ humerus ใช่ไหม humerus radius และ ulna radius ตรงนี้เราเรียกว่า proximal radius คือส่วนใกล้นะ ส่วนใกล้เราทีนี้มันก็จะเกิดจอยต่างๆ จอยที่เรารู้จักก็คือถ้าเป็นจอยหรือข้อต่อที่อยู่ระหว่าง humerus กับ radius เราก็เรียกว่า humero radial joint เห็นไหมฮะ humero radial joint เห็นนะทางด้านซ้าย ส่วนถ้า humerus กับ ulna เราก็เรียกว่า humero ulnar joint ใช่ไหมอันนี้เป็นข้อที่2นะเป็นจอยที่2 humero ulnar joint แล้วก็ถ้าเป็นข้อระหว่าง radius กับ ulna ซึ่งอยู่ด้านใกล้เราก็เรียก proximal radio ulnar joint ทีนี้เราจะต้อง mobilize joint ต่างๆ เหล่านี้นั่นเอง เราก็ต้องเคลื่อนเข้าไปไปจัดการไปปรับไป adjust ตรง joint ทั้ง 3 joint นี้นะครับนะอันนี้เราก็รู้
แม่เปิดห้องไม่ได้ เปิดไฟไส้ในมันก็หลุดออกมาอย่างนี้นะ แต่ห้องมันยังล็อกอยู่นะแต่เปิดไฟไส้ในมันหลุดออกมา
มาดูนะครับ นี่ humero ulnar joint เนี่ยเกิดจากส่วนของอะไรบ้าง ulna ส่วนที่ไปสัมผัสกับส่วนของ ulna ที่ไปสัมผัสกับ humerus ก็คือส่วนของ trochlear notch ใช่ไหม trochlear notch เข้าไปสัมผัสกับ trochlea trochlea นี่เป็นส่วนของอะไร trochlea เป็นส่วนของอะไร humerus ใช่ไหมเป็นกระส่วนหนึ่งของกระดูกของ humerus ใช่ไหมท่อนบนน่ะท่อนบนคือ humerus แต่ trochlea คือไอ้รูปร่างที่มันเป็นเหมือน
ที่รู้จักเอาหน้า
trochlea เป็นรูปร่างที่เหมือนหลอดได้ไงคะถูกไหมที่
อ๋อ I see
แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของ humerus ใช่ไหมเราต้องรู้ว่าไอ้ชื่อตรงนี้มันอยู่เป็นส่วนหนึ่งของอะไร <coughs> นะก็คือส่วน humeroradial joint นี่เกิดจากอะไรครับ head of radius กับ
แกงมันก็บอก
capitulum ถูกไหมแต่ capitulum นี่เป็นส่วนของ radius ไอ้เป็นส่วนของ humerus ใช่ไหมเป็นส่วนของ humerus bone เป็นส่วนของกระดูกต้นแขนถูกไหมใช่ไหม Capitulum <laughs> ก็เหมือนกับ trochlea แหละ ก็เป็นส่วนหนึ่งของหนูนึกถึงกระดูกที่โครงสร้างสิ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจอยที่ต้องเกิดระหว่าง ทีนี้ active การเคลื่อนไหวของ active movement หรือการเคลื่อนไหวของ elbow joint เนี่ยก็คือหลักๆก็คือ flexion กับ extension ก็คือคนไข้ทำได้แค่นี้เอง flex กับ x ใช่ไหมในมุมนี้ flex กับ x นะเขาเรียก active เวลาเราตรวจสอบ active คนไข้เราก็ให้งอและเหยียดให้เราดู ถูกไหมว่ามีอาการเจ็บมีอาการตึงไหม ตรงไหนนะครับ ขยับตั้งต่อไปเลยไอ้เรื่อง close pack กับ loose pack คงไม่ต้องเพราะว่ามันเป็นระดับของลึกนะคงจะผ่านไป ไปหน้าต่อไปเลย หัวข้อว่า ulnar distraction ตรงนี้แหละที่เราจะต้องเป็นเทคนิคที่เราจะต้องเข้าไปจัดกระดูก เข้าไปปรับนะฮะหรือ mobilization นะ ulnar distraction ก็คือเราจะดึงตัวกระดูก ulna เนี่ยให้ออกห่างจาก humerus ถูกไหมจอยมันอยู่ติดกันอยู่ใช่ไหม เทคนิคหนึ่งที่เราจะใช้ เข้าไป practice ในวันนี้ก็คือเราจะดึง ulna ออกจาก humerus ก็คือ เขาเรียก ulnar distraction หรือจอยที่เกิดขึ้นก็คือ humero ulnar joint นั่นเอง ulnar joint นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิค โอ้โห เต็มเลย อะไรมาเต็ม นะ จารย์ย่อไปให้แล้วว่า ulnar distraction เห็นไหมฮะ นี่ ulnar distraction เนี่ยก็ใช้สำหรับทำอะไรครับ เป็นการเพิ่ม การเคลื่อนไหวของ elbow extension และ flexion นั่นเอง นะในคนที่งอไม่ได้หรือเหยียดไม่ได้เต็มที่เนี่ยก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เราใช้ในการ เพิ่มองศาของการ extension และ flexion ในท่าของ elbow นั่นเอง อันนี้คือประโยชน์ นะ คือประโยชน์ของเขา เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกใช้เทคนิคเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะคนไข้ติดในท่าไหน งอไม่ได้เหยียดไม่ได้เราก็ใช้เทคนิคนี้เป็นตัวรักษานะครับ <coughs> อันนี้ต่อไปเราก็จะข้ามไปที่ ulnar distract อันนี้เป็นภาพโทษที เป็นภาพที่เรา เป็นภาพที่เขา ให้เราดูเทคนิคว่าเราจะทำยังไง นะเขาจะ ให้คนไข้นอน แล้วงอข้อศอกนะครับ งอข้อศอก นะอยู่ที่ประมาณ 70-80 องศานะ และขณะเดียวกันก็ดึงตัว ulna ขึ้นข้างบน เพื่อ distract ออกนะครับ แต่จริงๆแล้วมันต้องมีอาจจะต้องเอามีตัวล็อกด้วย ตัวล็อกแขนไว้ไม่ให้เคลื่อนด้วย อันนี้เป็นเทคนิคที่เราจะต้องฝึกกัน เรียกว่า ulna distract นะครับ เทคนิคจริงๆแล้วมันจะประกอบไปด้วย ulna distract และ ulna distract gliding increase elbow flexion ก็คือมีทั้งดึงออก ดึงก่อน ดึงก่อนแล้วก็ดึงออกทางด้านล่าง เสร็จแล้วก็ดึงตัว ulna ให้ห่างออก มีการ distract นั่นเอง มันมีเทคนิค gliding กับ distract gliding ก็คือเคลื่อนผ่านผิวนะครับ เหมือนดึงออกลาบๆ อันนี้เดี๋ยวเรา practice กัน ต่อไปก็คือเทคนิคอีกเทคนิคคือ radial traction แต่นี้เราก็เมื่อกี้ulna ยัง traction ได้หรือ distraction ได้ แต่นี้เป็น radial traction ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของทั้ง elbow flexion และ extension นะ Radial traction เขาก็ทำท่านี้ ให้คนไข้นอนหงายเห็นไหมครับ ดูภาพต่อไป เห็นภาพไหมฮะ ภาพที่6-28 เปิดต่อนะดึงรันต่อมา ภาพที่6 28หมุนต่อไป 6-28 เห็นไหมครับ นั่นตัวนี้ joint traction ก็เป็นการดึงข้อระหว่าง humeroradial joint ก็คือดึงหัวของ radius ให้ห่างออกจาก joint ถูกไหม distract เพราะเวลาที่เกิดปัญหาติดเนี่ย เกิดปัญหา stiff หรือเจ็บก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะเกิดไอ้พวกเยื่อหุ้มข้อหรือ joint capsule มันอาจจะมีการ contracture หดรั้งนะ มีการ adhesion หรือกดรั้งเข้าไปนั้นเทคนิคหนึ่งที่เราก็คือการดึงออก เพื่อจะเข้าไปรักษาในระดับจอยเข้าใจไหมฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เขาจับขึ้นมา ที่จารย์รีวิว เอาจะเอาแค่นี้ก่อนไหมแล้ว practice เนาะเอาจอยนี้ก่อนดีกว่าจะข้ามไปแล้วไกลเนาะโอเค เดี๋ยว